มีคนก็บอกมาว่านะฮะว่าหนังมาเวลเรื่องนี้นะฮะจะไม่เหมือนหนังมาเวลทั่วไปทุกคนเพราะว่าสไตล์เนี่ยจะคล้ายกับหนังรางวัลแบบค่าย
There's something wrong.
A24 เลยทุกคนมาดูกันนะฮะว่าเรื่องนี้เขาจะดำเนินเรื่องยังไง เขาบอกนักแสดงเนี่ยก็มาจาก Midsommar นะฮะหนังของ A24 นั่นเองนะฮะแล้วก็ผู้กำกับ Beef ก็ของ A24 นะฮะ ผู้กำกับภาพ The Green Knight ก็ของ A24 ทุกคน ผู้ออกแบบงานสร้างก็ Hereditary นะฮะ มินาริมือตัดต่อ ผู้ประพันธ์ดนตรีจาก Everything Everywhere All at Once ที่ได้ออสการ์
The Avengers are not coming. Who will keep people safe?
สรุปว่าเขาไปเอาทีมงานของ A24 มาเกือบทุกตำแหน่งแล้วมั้งเนี่ย <laughs> มาเล่าเรื่องนะฮะ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับผม มาอยู่ในหนังมาเวลเรื่องนี้นะฮะทำให้หนังมาเวลเรื่องนี้จะไม่เหมือนเรื่องอื่นนะฮะ ดูจากสีโทนภาพ หรือการนำเสนอนะฮะ น่าจะมีความเป็นหนังรางวัลพอสมควร แต่จะดีแค่ไหนนะฮะต้องรอติดตามนะครับผมพฤษภาคมนี้นะฮะในโรงภาพยนตร์ครับ